สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 ค่ะ เราไปพบกับน้องกันได้เลยนะคะ ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ วันนี้นะคะชาวชัยนาทนะคะ ชาวชัยนาทค่ะ น้องไปถึงที่แล้วนะคะ ไปเจอกันที่ชัยนาทนะคะณโชว์รูมอีซูซุชัยนาทนะคะอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะ เวลาโดยประมาณนะคะ 18.00 น ค่ะ ไปให้กำลังใจน้องกันเลยนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้น้องกันเลยนะคะ และถ้า FC ท่านไหนนะคะไม่สะดวกนะคะ รอดูไลฟ์สดของน้าปานะคะ ที่หน้าจอโทรศัพท์ได้เลยค่ะ แต่อย่างไรนะคะถ้าสะดวกนะคะอยากให้ไปให้กำลังใจน้องกันที่หน้าเวทีกันเลยค่ะ ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ เวลาก็ประมาณ 18.00 นนะคะ รอพบกับน้องได้เลยค่ะ น้องน่ารักและสร้างความสนุกสนานให้กับ FC ของน้องได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวเลยค่ะ ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องและขอให้ทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ